โอเคเอาละครับ วันนี้ก็อยู่ผมใน ARNIE TH นะครับนะและในวันนี้เราก็อยู่ในเกม Old School นั่นเองครับนะฮะเออหรือ กูจะพูดอะไรวะเมื่อกี้ หรือเกม Old School ก็คือเกม School Days เวอร์ชัน3มิตินั่นเองครับนะ ก็เป็นเกมใหม่ล่าสุดของค่ายลุงแมทนั่นเองครับนะค่าย mdickie นั่นเองเออนะลุงแมทได้ปล่อยเกมใหม่มาแล้วนั่นเองเกม Old School นะครับนะที่แปลว่าโรงเรียนเก่านั่นเอง มันก็คือเกม School Day เวอร์ชัน 3D อะแหละนะครับนะ ซึ่งบอกเลยว่าจริงๆอ่ะตามความเป็นจริงผมโหลดมาเล่นนานนั่นแหละแต่ผมไม่มีโอกาสได้ cast เกมเพราะเนื่องจากไม่มีเวลาบวกกับขี้เกียจนั่นเองครับนะ เอออีกอย่างผมมีคลิปดองไว้เยอะด้วยเออ ก็เลยยังไม่ทำคลิปเกมนี้นั่นเองจนวันนี้ผมรู้สึกว่าอยากจะทำก็มาทำแล้วนะครับนะ แล้วก็จะมาเล่นแล้วก็ตามไปพร้อมๆกันเลยนะครับนะ ว่าเกมเหี้ยนี่มันมีอะไรบ้าง ก่อนอื่นเลย หน้าการตั้งค่าครับ ซึ่งการตั้งค่านี่สามมิติถือว่าหรูนะครับนะ ถือว่าหน้าการตั้งค่าเนี่ยหรูกว่า 2 เอ้ย 2D เยอะเลยนะครับนะ หน้าอัปเกรดเกมนี้ไม่ให้เติมเกมนะครับนะ private 150 บาท ซึ่ง 150 บาทต่อปีเหรอ เป็นการแบบสนับสนุนเกมนี้นะครับนะ 150 บาทต่อปี โอ้กูไม่เติมนะ รู้สึกจะไม่ค่อยมีประโยชน์อะไรเท่าไหร่ เราจะมาเล่นกันเลยนะครับนะ ซึ่งผมเล่นค้างไว้นะ แต่เดี๋ยวเราขอ start new แล้วกันนะเนาะ ตรงนี้ก็จะเป็นหน้าเลือกตัวละครเลือกนักเรียนนั่นเองครับนะ มีฟิลเป็นฟิลเตอร์นะครับแล้วหน้าเลือก เออ ซึ่งมีเพจของตัวละครนั้นๆด้วยฮะ แต่มีเหมือนจะมีหน้าเดียวนะครับนะ ซึ่งตัวละคร 3D นี่บอกเลยว่าหน้าตาแม่งน่าเกลียดชิบหายเลย เอาจริง มึงดูแต่ละตัวดิ มึงดูผู้หญิง ผู้หญิงมีกล้ามเหี้ยโอ้โอ้โห หน้าตาแต่ละคนแม่งมีนักเรียนชุดใหม่ๆแล้วนะครับนะ คือตัวละครมันจะไม่ได้เหมือนกับ 2D เป๊ะๆเลย แถมเหมือนจะมีตัวละครลับที่เราไม่สามารถเลือกเล่นได้นะครับนะและขึ้นอะไรเอ่ยเป็นเงาขึ้นมานั่นเอง เออเฮ้ยแยบแมทแสกไอ้เหี้ยแม่งเปลี่ยนไปว่ะกูรู้สึกว่า 3D แม่งหน้าหล่อขึ้นนะเนี่ยไอตัวนี้ เออ 2D แม่งหน้าแบบโอ้โห ตาจะหลับแล้วอะมีใครบ้างเนี่ย ผมจะขอไม่อ่านชื่อตัวละครนะเฮ้ย ไอ้เหี้ยเวนเดย์เดี๋ยวนะเวนเดย์แม่งชื่ออะไรวะเวนดี้เกฟ <laughs> เวนเดย์อาดัมกลายเป็นเวนดี้เกฟใช่ไหมเวนเดย์เนี่ยดูทรง ใช่เลยอ่ะเออชุดดำมีอยู่คนเดียวนะครับนะ โอ้หน้าตาแต่ละตัวแม่งชวนไม่น่าเล่นเลยเอาจริง เออนะเฮ้ยอะไรเนี่ยแจ็คอูเนียนเฮ้ยเดี๋ยวนะจ็อกเลเซอร์เอ้ยไอ้เหี้ยจ็อกเลเซอร์กูแม่งเปลี่ยนไป ไอ้เหี้ยจ็อกเลเซอร์กูกลายเป็นเด็กเนิร์ดไอ้เหี้ยพระเจ้า ผมขอเลือกนักเรียนรุ่นโตสุดเลยแล้วกันนะครับนะ เออ ซึ่งนี่ The Stalker อันนี้เป็นตัวละครที่ผมสร้างไว้ก่อนหน้านี้นะครับนะ ซึ่งเราจะเลือกตัวนี้แหละ เออนะ The Stalker ผู้สะกดรอยตาม ช่วงนี้ติด Closing Shift นะครับนะ เออ ไอเกมร้านกาแฟไม่รู้ใครมีใครรู้จักบ้างนะ เกมผี 2022 อ่ะ เออ Good morning how are you อะไรวันนี้ฉันจะพาแกมารู้จักที่นี่นะ บ้านใหม่ของแกโอเค ฉันชื่อ The Stalker อายุ 18 ปีอะนะ ฉันก็แค่จะต้องการมาอยู่ที่นี่
ฮ่าฮ่านี่นะได้ยินเขาหรือเปล่าไอ้ควาย แม่งเหมือนหุ่นยนต์เลย
เออ แล้วก็เฮียอะไรก็ไม่รู้เอาไปว่ากูแปลไม่ออกอะนะ จริงๆ เมื่อกี้กูแปลมั่วได้ซ้ำโอเคขอบคุณที่แชร์ประสบการณ์นะ stalker อะไรนะนายก็อยู่โรงเรียนนี้ไปก่อน โอเค มีเปียโนด้วย อันนี้เป็นห้อง น่าจะเป็นไอ้นี่แน่เลย ห้องดนตรีนะครับนะเอาละฉันเป็นครูของเธอนะ ฉันชื่อprincipal back อ๋อ เป็นผอด้วยนี่หว่า แต่ละคาบเรียนมีเวลา 30 นาทีนะ แล้วก็นายจะได้เรียนวิชาต่างๆ แล้วก็ต้องมีการตอบคำถามเพื่อได้เกรด เอาละนะ บทพูดตรงนี้น่าจะเหมือนกับเกม 2D เลยนะครับนะ เนี่ยเดี๋ยวผมจะ rewiew การบังคับ ถ้าจะไม่ผิดผมเคย cast เกม Wrestling Empire ที่เป็นมวยปล้ำ 3D ลงช่องนี้นะครับนะ cast เกมคลิปนั้นประมาณ4เกมนี้ประมาณ4คลิปมั้ง เนี่ยการบังคับเหมือนกันเป๊ะเลยนะครับนะ คือปุ่มเดินมันจะเป็นแบบเหมือนเป็นจอยสติ๊กอย่างเงี้ยหมุนได้นะครับนะ อารมณ์เหมือน Roblox อะแต่เป็น Roblox ที่ไม่สามารถหันหน้าได้นั่นเองครับนะเนี่ย เราไม่สามารถที่จะเลื่อนหน้าจอเพื่อหันหน้าได้ การหันหน้าคือต้องใช้ปุ่มเดินเท่านั้น ทุกอย่างอยู่ในปุ่มเดินหมดเลย เชียร์เอ้ย มีเปียโนด้วยว่ะ แต่ว่าเราขอเล่นตามน้ำไปก่อนแล้วกัน พวกเขาทำดีขึ้นเยอะนะ ตัวละครบางตัวเนี่ยสำหรับผมนะเกม 3D เนี่ย หน้าตาแย่กว่า 2D อีกส่วนใหญ่นะ แต่บางตัวก็หน้าตาดีขึ้น เอ้ย อะไรมึงเป็นเฮียอะไรเนี่ย อ๋อ สอนวิธีการใช้ลูกตาใช่ไหมมีปุ่มลูกตาขึ้นมาด้วยสำหรับเกม 3D นะครับนะ ปุ่มลูกตาไว้สำหรับจ้องมองคนที่อยู่ใกล้ๆนั่นเองครับนะ มันจะเป็นการล็อกเป้านั่นเอง โอเค เอาล่ะ เราอยู่นี่ก็นี่คือ map นะครับนะ เดี๋ยว rewiew map เลยมีเฮียอะไรบ้างวะ มีห้องออฟฟิศ มี library ห้องสมุดวิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ upper floor อ๋อ มีชั้น2โอเค เหมือน 2D เป๊ะๆเลย แล้วก็มีสระน้ำเฮ้ย มีสระน้ำด้วยเฮียกูรอเวลานี้มานานแล้วการที่จะมีสระน้ำเนี่ย มี toilet มียิม มีห้อง อ๋อ คาเฟ่อยู่ตรงกลางเลย ห้องเรียนเหมือนจะน้อยกว่า 2D นะครับนะ แต่ว่ามีเหมือนจะมีโซนอื่นๆมาเพิ่ม นั่นเอง โอเค อย่างน้อยกูก็ภูมิใจกับห้องดนตรีกูแล้วกัน ว่าแต่ห้องวิทยาศาสตร์มันกูต้องไปไหนวะเนี่ย มันห้องวิทยาศาสตร์จะอยู่ตรงข้ามกับ language map มันอาจจะดูยากนิดนึงนะว่าเวลาเดินมันก็จะแบบเล่นค่อนข้างยากนะครับนะ เราต้องเข้าเรียนก่อน 10:30เฮียเอ้ยดู map ก่อน ตรงอ้าววิทยาศาสตร์นี่หว่า เอ้ยเฮียกูลืมเลยว่าเรียนวิชาอะไร วิทยาศาสตร์อยู่นี่ เออ แต่ก่อนหน้านี้ผมก็ไปฝึกบังคับฝึกอะไรมาแล้วล่ะ มันก็น่าจะค่อนข้างช่ำชองนิดนึงอะนะ โอเค ไหนดูดิ เฮ้ย นี่นาย อะไรมานั่งได้ยังวะเนี่ยโอเคอะไรก็ไม่รู้ ตัวละครหญิงนี่ถือว่า <laughs> ไอ้เหี้ยแม่งอย่าหน้ามาใกล้จอดิไอ้ครูไอ้โคตรตลกเลยแบบเมื่อกี้ ตัวละครหญิงเวอร์ชัน 3D นี่แบบว่า อื้อหือนมโคตรใหญ่นะครับนะ เออแต่เสียดายอย่างหนึ่งว่าแอบดูใต้กระโปรงไม่ได้ ไอ้เหี้ยโรคจิตชิบหายเลยกู ตัวละครเนี่ยในเรื่องของชื่อตัวละครผมจะไม่จำแล้วกันเพราะเนื่องจากหน้าตาแม่งน่าเกลียดมากแต่ละตัวและแถมแม่งก็จำยากเลยนะครับนะ 3D นี่ผมไม่ได้เล่นไปตลอดหรอก ก็แค่ทำคลิปสักสองสามคลิปก็ยังดีอะมั้ง เห็นมีคนขอเยอะแล้ว request กันมาเยอะเหลือเกิน อะไรของแม่งเนี่ย แล้วจู่ๆขึ้นโต๊ะคือเหี้ยอะไรวะ เกมนี้นี่ใครที่บังคับไม่เป็นจริงๆนี่บอกเลยว่าปวดหัวมากแล้วก็ยากมากเลยนะครับนะ เฮ้ยระเบิดระเบิดใช่ป่าวะ โอเคเอาล่ะ นายไปที่อื่นได้แล้วล่ะพวกโง่ ได้เลยครู หยิบหนังสือไม่เอา เอาระเบิดหน่อยสิ เฮ้ยบึ้มไหมระเบิดระเบิด 3D นี่ไม่รู้ว่าแรงไหมนะครับนะ แต่ผมเคยใช้แล้วล่ะแต่เหมือนจะไม่ได้แรงเข้าเท่าไหร่นะครับนะ ไปเรียนต่อ มุมกล้องแม่งจะแปลกๆหน่อยนะครับนะ จริงๆมันมีให้ตั้งคาเมราตรงนี้แต่ผมเลือก side tracking มาก็ไม่รู้มันคือเหี้ยอะไรนะครับนะ แต่มันเล่นง่ายดีอะนะนะคลิปนี้ผมจะไม่พยายามตัดต่ออะไรมากมายนะ อย่างมากก็แค่ตัดสิ่งที่มันแบบไอ้เนี่ยแต่จริงๆ 3D มันก็ไม่มีอะไรเยอะแยะเท่าไหร่นะครับนะ มันอาจจะน่าเบื่อนิดนึงอะนะ เดี๋ยวเราหาอะไรทำสนุกสนุกดีกว่า ห้องนี้มันเป็นห้องอะไรวะเนี่ยปาระเบิดดี เฮ้ยอ่ะแต่รู้สึกว่า 3D ไม่สามารถจุดไฟได้นะครับกด R กับตัว P เป็นการจุดไฟแบบเหมือน 2D อะแต่ว่า 2D มันทำได้แต่ว่า 3D ทำไม่ได้เว้ยผมลองดูแล้วนะมันทำไม่ได้จริงๆ ปาระเบิดดิบึ้ม บึ้มไหมอ๋อระเบิดไม่ทำงานเครียดเลยทีนี้ ไหนลองดูกระเป๋า 3D หน่อยดิ มากดสะพายยังใช้งานเหมือนเดิม 3D สามารถหยิบของได้สองอย่างนะครับนะ นั่นแหละคือเรื่องดี เฮ้ย นายอยากได้กระจกไหม62 บาท อร่อยนะ กูไม่เอาไอ้เหี้ยกระจกเหี้ยอะไรกินได้ไอ้สัตว์โอเค ก็ได้ ฉันไปขายที่อื่นก็ได้ นี่คือจอห์นซีน่าใช่ไหมเนี่ยถ้ากูเข้าใจไม่ผิด เออนะ หน้าแม่งกูดูกูรู้เลยโอ้ยเหี้ยมุมกล้องแม่ง เออ บังหน้าจอกู หยิบแท่งเหล็ก ไม่ใช่แท่งเหล็กเอากล้องมาทำไม เอ้ยจำไว้นะจะมี mission นะครู เอ้ยครูเหี้ยอะไรนักเรียน ถ้าเมื่อกี้กูเสียงภาคเสียงครู เออเดี๋ยว mission เกม 3D นี่บอกเลยว่าแม่งไม่ได้ยากนะ มันก็เหมือนกับ 2D แต่ว่าแบบเวลาทำมันทำยากกว่าไง แต่มันแบบคือยังไงอะคือมันไม่น่าทำเอ้ยแล้วจู่ๆกูกลิ้งคือเหี้ยอะไรวะ เฮ้ยนะไม่ได้เรียนตามที่ครูบอกเลยนะ ได้เกรด F ไปซะไอ้โง่ โอ้โหครู 2 3D นะแม่งแบบบอกเลยว่าใครที่แบบว่าไม่ชอบจริงๆนี่กูว่าแม่งโหลดมาวันแรกแล้วลบทิ้งเลยอ่ะเออแต่นี่ผมเล่นจนเริ่มรู้สึกเริ่มติดใจละ เรามาโรงอาหารใช่ไหมนี่ไงไอ้เหี้ยกูเหมือน stalker ไปเลย แม่งถือแท่งเหล็กด้วยเดี๋ยวมุมกล้องแม่งให้มันมองตัวเองดิมองคนอื่นทำไม เราสามารถกดลูกตาเพื่อเลือกมองได้นะครับนะเออนี่ไงมองตัวเองนี่เป็นไงเหมือน stalker ป่าวะไม่เหมือนเหี้ยแม่ง ยาอ่อนเอ้ากูปาอะไรแล้วแม่งเวลาเราเข้าโรงอาหารจะไม่เหมือน 2D นะครับ 2D คือเข้ามาในโรงอาหารปุ๊บเสียตังค์5 บาท แต่อันนี้คือหยิบกินของต่างๆ เพื่อเสียตังค์นั่นเองครับนะ ซึ่งครั้งละ2 บาทนั่นเอง อย่างละ2 บาท ผมว่ามันหักเงินแพงกว่าใน 2D นะครับนะ แต่ก็ไม่เป็นไรเพราะว่าเงินเริ่มต้นเรามีตั้ง100 บาทเลยนี่ ไม่ใช่บาทดีดอลลาร์เออ แต่ว่ามันในนี่ไง มันก็เลยมีโอกาสเสียตังค์มากกว่านะครับนะ แต่ก็ถือว่าคุ้มแหละ เฮ้ยช่วยฉันหน่อย ฉันเป็นเกย์โอ้ได้เลยเพื่อนเดี๋ยวฉันจะเกย์ซ้ำให้ โอ้โหขอบใจมากเพื่อนให้เกย์เกย์เหี้ยอะไรจู่ๆกูคิดบทนี้ขึ้นมาได้ไงก็ไม่รู้นะ เอ้ยเพื่อนเอ้ยกวนตีน เอาแล้วมันจะให้กูช่วยอะไรวะกวนตีนนะเหี้ยคลิปนี้ถ้ามันจะยาวนิดนึงก็ไม่แปลกนะครับนะ เพราะว่าเกม 3D แม่งเล่นนานกว่า 2 มิติเยอะเลย เฮ้ยสาวสวยว่ะ สาวสวยใส่บิกินี่ โอ้ยเงียนเลยเฮ้ยไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วเออพี่เราเป็น stalker เราเข้าไปคุยกับเขานะครับนะ เป็นผู้สะกดรอยตามมันเองจริงๆ stalker มันก็คือพวกโรคจิตนั่นแหละนะ แล้วคาบต่อไปเราต้องเรียนอะไรวะเนี่ยอ๋อพูดถึงคาบเรียนนะครับนะทุกคนเวอร์ชัน3มิติเนี่ยมันจะมีคาบเรียนน้อยกว่า2มิตินะครับนะ เราเรียนตั้งแต่9โมงเหมือนเดิม แต่ว่าเวลากลับบ้านเนี่ยคือบ่าย3ปุ๊บคือหมดเวลาเรียนเลย ไม่เหมือนกับ2มิติที่จะหมดเวลาตอน4โมงนะครับนะ เนี่ยเราต้องดู map ให้เป็นนะครับนะ ถ้าดู map ไม่เป็นเราไปไหนลำบากแน่ บอกเลยนะครับนะ อือฮึเดี๋ยวที่นี่คือห้องดนตรีนี่ไง English กูอยู่นี่เอง ประตูเหลืองนี่กูจำได้เลย มันประตูสีมันจะคล้ายๆกับ2มิตินะครับนะ ใครจำสีประตูได้ก็คือสามารถใช้วิธีนี้ได้เหมือนกันนะ ไอ้แค่นี้ครูแม่ง โอ้ ไอเด็กผู้ชายข้างหลังแม่งหน้าตาแม่งเมายาชิบหายเลย เราเข้าไปคุยกับมันได้ป่าวะ เนี่ยเราล็อกเป้าตัวมันอยู่เนี่ย เฮ้ย นายมีอะไรจะพูดกับฉันหรือเปล่า stalker เดี๋ยวนะ เราเป็นเพื่อนกันได้ไหมนี่ เราสามารถเลือกข้อความได้นะครับนะ เฮ้ย ฉันไม่อยากเป็นเพื่อนกับแก ได้นะมึง ไอ้เหี้ยโดนกูต่อยหน้าไปหนึ่งที จบเรื่องจบราว โอ้โห เช็ดเคมึงจับกูสู้เพกโอ้โอ้โอ้ยอย่าล็อกกู การต่อสู้นี่สามมิติบอกเลยว่าสู้ลำบากนะครับนะ ฉัน popular กว่าแกนะ เรื่องของมึงเหอะ กระแทกไปทีหนึ่งโอ้โอ้ แล้วแขนกูเปื้อนเลือดด้วยเออจริงๆเกมนี้มีการเลือกกราฟิกนะครับนะจะเอาเลือดแบบไหน แต่มันไม่มีการแขนขาหัวขาดและไม่มีการตายนะครับนะทุกคน แต่ยังมีเลือดก็ถือว่าโอเคแหละก็สมจริงสำหรับสามมิตินะครับนะ เฮ้ยสาวๆเธอสวยเหลือเกิน ขอมองนมเธอได้ไหมจ๊ะ <laughs> เฮียเฮียอะไรของกูเนี่ยเออเราคุยกับสาวดิ โอ้ไม่ได้วะแม่งเอ้ยกวนตีนเหรอเฮียเฮ้ยมึงทำอะไรเดี๋ยวก็เจ็บตัวหรอก มึงจะเจ็บว่ากูโดนต่อยเนี่ยไอ้เฮีย แม่งเดี๋ยวกูกระทืบเอ้ยมีท่าหมุนตัวต่อยนี่เหรอ เฮียเอ้ย เรียบร้อยหัวดังเลยกู ชิบหายแล้วโอ้ยครูอย่าทำร้ายผมเลย มันจะเลิกเรียนแล้วผมหนีก่อนเฮ้ยมึงจะไปไหนมึงต้องอยู่ในห้องนี้ได้นะครูเอ้ยเอ้ยข่มขืนครูเฮ้ยไม่ใช่ เฮ้ยแม่งวุ่นวายชิบหาย <laughs> เหี้ยอะไรเนี่ย อื้อหือกระโดดซ้ำเข้าไป โอ้ย stalker ก็สู้ได้นะเว้ย เอาครูแม่งหลับเลย หลับก็ดีแล้ว เฮ้อมาเอ้ยโกงตูดเหรอไอ้นี่แม่งโดนล็อกคอหน้าหาชิบหาย โอ้ เฮ้ยนายสู้ผิดคนแล้วล่ะไอ้น้อง เอ้าไอ้เหี้ยเออหลังจากที่ฉันได้ยินมา ฉันจะตัดสินใจเองว่าใครเป็นคนถูก มีสิทธิ์ไบแอนถูกนะจ๊ะ โรงเรียนเราเป็นสถานที่ในการฝึกสอน ไม่ใช่ให้ต่อสู้ ไอ้เหี้ย เอาล่ะนะ เพื่อป้องกันความอันตรายอยากไอ้เหี้ยอะไรก็กูแปลมั่วใช่ไหมเลย ผมว่าผมปิดคลิปได้แล้วล่ะนะตอนนี้นะครับนะห้องออฟฟิศจะอยู่ชั้น2นี่เอง โอเคโอ๊ยทำไมมือเราเปื้อนอะไรวะ ช่างเหอะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับนะสำหรับเกม Old School หรือ School Day 3D นั่นเองครับนะ โอเค ซึ่งเราเดี๋ยวมาต่อคลิปหน้านะครับนะเพราะว่าคลิปเดียวเรา rewiew อะไรไม่หมดแน่ๆ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกัน ก็ถ้าเกิดว่าใครที่ชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจผมด้วยแล้วก็กดติดตามเพื่อสนับสนุนช่องผมแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมด้วยครับนะสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับผมบ๊ายบายเราหันมามองกล้องหน่อยนี่ก่อนจบ หันมองกล้อง เออ ยิ้มสวยๆ